ผมขอขอบคุณผู้บริหารและคุณครูผู้นำแกนนำทุกโรงเรียนนะครับ ที่มาร่วมจัดกิจกรรมในวันนี้ ผมขอให้กำลังใจคณะกรรมการดำเนินงาน และผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่าน บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิด การดำเนินงานกิจกรรม Best Practice ถอดบทเรียน แลกเปลี่ยนเรียนรู้สู่นานานวัตกรรม การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อพัฒนาสมรรถนะผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานครราชสีมาเขต 3 ของเราในวันนี้ สวัสดีครับ
วันเสาร์ที่ 10 กันยายน พุทธศักราช 2565 โรงเรียนบ้านดอนสรัตราษฎร์อุทิศได้นำคณะครูและนักเรียน เข้าร่วมกิจกรรม Best Practice ถอดบทเรียนแลกเปลี่ยนเรียนรู้สู่นานานวัตกรรม การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อพัฒนาสมรรถนะผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 และการขับเคลื่อนการดำเนินงานในการใช้หลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 ผ่านกระบวนการจัดการเรียนรู้ Active Learning ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 3 ที่โรงเรียนครบุรีวิทยา โดยโรงเรียนบ้านดอนสรัตราษฎร์อุทิศได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งในแกนนำในการจัดการศึกษาเรียนรู้โดยกระบวนการวิจัย ขอขอบพระคุณนายวิวัฒน์ศิรพัฒน์โภคิน รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 3 และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชม ให้กำลังใจแก่ทีมงานโรงเรียนบ้านดอนสรัตราษฎร์อุทิศ พวกเราทุกคนต่างมุ่งมั่นและสัญญาว่า จะพัฒนากระบวนการจัดการศึกษาของไทย ให้ก้าวหน้าต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง ขอบพระคุณครับ
Okay. Yeah.